สวัสดีครับ ผมไพโรจน์ ดิลกพัฒนมงคลนะครับ ปัจจุบันอายุ 66 ปี ก็เรียกว่าอยู่วัยเกษียณแล้วนะครับ วันนี้ผมมีโอกาส จะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะ สิ่งที่เห็นอยู่บนหน้าทุกท่านทั้งหลายเนี่ยเราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเร็วๆนี้นะก็คือผลิตภัณฑ์เรียกว่า Beyond IG Berry นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาล่าสุดนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยพอเปิดมาก็จะเป็นซองเล็กๆนะซองเล็กๆอยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดมี 10 ซองนะครับ จากผลของการรับประทานนะครับ IG Berry ตลอดเวลา 3 เดือนเศษๆเกือบ 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดนะครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว ผมมีโอกาสได้ไปตรวจเลือดนะเจาะเลือดซึ่งปกติแล้วผมเองก็ตรวจมาแล้วเป็นระยะเวลามากกว่า 5 ปีแล้วนะครับเพราะเวลาเราอายุเกิน 60 แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคที่เรียกว่า NCDs นะครับสิ่งที่หลังจากตรวจแล้วไม่น่าเชื่อนะครับว่า ค่าต่างๆที่ได้พบจากการตรวจนะก็คือค่า กลูโคสนะครับหรือเราเรียกว่าค่าน้ำตาลนะครับค่า LDL คอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ค่าพวก uric acid อะไรต่างๆเนี่ยพบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นมามากๆโดยเฉพาะค่าที่เรียกว่าเป็นค่าน้ำตาลสะสมนะเรียกว่า hba1c เนี่ยค่าน้ำตาลสะสมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเท่าที่ตรวจมาระยะเวลาประมาณ 3-4 ปีเนี่ยค่านี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 6.2 6.5 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ล่าสุดที่ตรวจเนี่ยปรากฏว่าค่านี้ลงมาเหลือ 6.0 นะซึ่งคุณหมอชมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับและอีกค่าหนึ่งเราเรียกว่าค่าครีเอตินีนนะครับ eGFR นะครับครีเอตินีนเนี่ยปกติแล้วค่าที่คุณหมอก็กำหนดไว้ในตามมาตรฐานก็คืออยู่ประมาณ1นะ 0.6 ถึง 1.3 นะแต่ปัจจุบันที่ผมตรวจล่าสุดเนี่ยพบว่าอยู่ในเกณฑ์ 0.99 นะครับและค่า eGFR เนี่ยซึ่งปกติและ efficiency ของการทำงานของไตเนี่ยที่ผ่านมานะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่า 70 นะแต่ล่าสุดที่ตรวจมาอยู่ในเกณฑ์ 85.39 นะซึ่งปกติเขาให้อยู่ในเกณฑ์ 90 ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างใกล้ปกติแล้วดังนั้นเนี่ยผมก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนในทุกท่านให้ทราบว่าถ้าเรามีโอกาสดูแลสุขภาพเรานะครับโดยเฉพาะดูแลสิ่งต่างๆที่อาจจะมีโอกาสที่ผิดปกติภายในร่างกายนะโดยเฉพาะคนอายุประมาณ 50-60 หรือ 70-80 ขึ้นไปมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรค NCDs ทั้งนั้นเลยนะครับจากการที่ผมรับประทานเพียงอยู่ประมาณ 3 เดือนเศษๆผมก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงของค่าสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆแล้วก็ปัจจุบันเราต้องบอกว่าการดูแลสุขภาพเราควรจะดูแลแบบที่เราเรียกว่า health prevention ถ้าเราดูแลสุขภาพดีเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเป็นห่วงเกี่ยวกับการเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับถ้าเราสามารถดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดี คนที่อยู่รอบข้างเราก็ไม่เป็นห่วงเรานะครับ